ครับก่อนอื่นนะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะหัวข้อที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องสมดุลต่อการหมุนนะครับก็เป็นอีกหัวข้อย่อยในเรื่องสภาพสมดุลและยืดหยุ่นนะครับก็ต่อเนื่องจาก สมดุลการเลื่อนที่เลยแล้วกันนะครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยครับก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะไปชมกันเลย สำหรับนิยามความหมายของสมดุลต่อการหมุนเนาะก็คือตามชื่อเลยนะครับก็คือในกรณีที่ วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพการหมุนนะครับคำว่าไม่เปลี่ยนสภาพการหมุนก็หมายถึงว่าวัตถุมันไม่หมุนหรือหมุนแต่ว่าหมุนด้วยความเร็วคงที่นะครับ หมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่นะครับยกตัวอย่างกรณีเช่นม้าหมุนนะที่หมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่ ชิงช้าสวรรค์ที่หมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่พูดง่ายๆก็คือว่า ต้องมีคำว่าความเร็วเชิงมุมคงที่กำกับนะครับหรือในกรณีที่ วัตถุไม่หมุนออยู่ในสภาพสมดุลเช่นไม้คานแบบนี้นะครับแรง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เท่ากันระยะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เท่ากันนะจุดหมุนอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นสมดุลต่อการหมุนหรือสมการก็คือ ซิกมา m เท่ากับศูนย์ โมเมนต์ ทวน เท่ากับโมเมนต์ตาม นะครับโมเมนต์ทวนก็คือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาส่วนโมเมนต์ตามก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา เดี๋ยวไปดูคำว่าโมเมนต์นะครับ โมเมนต์คืออะไรความหมายของมันเป็นยังไงเนาะ โมเมนต์ของแรงหรือ torque นะครับสัญลักษณ์ก็คือตัว M ใหญ่นะ หรือถ้าเป็นสัญลักษณ์ของอภาษากรีกก็จะเป็นตัวนี้นะครับคล้ายๆกับ ค่าพายแต่ว่าไม่มีขีดลงตรงนี้นะครับ นิยามความหมายก็คือเป็นผลรวมของการหมุนรอบจุดหมุนนะเนื่องจากแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยโมเมนต์ของแรงหรือว่า torque เนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้วมันเกิดการหมุนนะ อันนี้พูดถึงในกรณีของ torque นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น ในกรณีของ โมเมนต์ซิกมา m เท่ากับศูนย์เนี่ย ผลรวมซิกมา m เท่ากับศูนย์ก็คือ torque มันเท่ากับศูนย์นะมันมันรวมซิกมา m โมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตามเนี่ยรวมแล้วมันเท่ากับศูนย์ นะครับซึ่งโมเมนต์มันเกิดจากสมการ F คูณกับ R F ก็คือแรงที่กระทำ จากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง แนวแรงก็คือตัวนี้นะครับแนวแรงก็คือแนวที่แรง F ผ่าน จุดหมุนก็คือตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นฐานสามเหลี่ยมตัวนี้ ตรงนี้คือจุดหมุน เราเลือกเลยว่าเราจะให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนเนาะ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ทวน ก็จะคิดตามทิศของแรง F ที่มันทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยเห็นไหมอันนี้สมมุติเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ หน้าปัดนาฬิกา นาฬิกาก็จะหมุนไปทางขวาถูกไหมหมุนมาทางนี้ อันนี้คือตาม ตามเข็ม ถ้าทวนเข็มก็จะไปทางนี้ แล้วแรง F ตัวเนี้ย ลักษณะทิศทางของมันมันมันมาทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ทวน เกิดจากแรงคูณระยะจากจุดหมุน จากจุดหมุนก็คือจุดนี้ไปตั้งฉากกับแนวแรง ซึ่งแรงตัวเนี้ยมันอยู่ในทิศทวนเข็มนาฬิกา ก็เลยให้เป็นโมเมนต์ทวน นะ ส่วนโมเมนต์ตามก็เกิดจากแรงตัวนี้นะครับ เกิดจากแรงตัวนี้ แรงคูณระยะจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง ก็เลยเป็นโมเมนต์ตาม ซึ่งไอทิศทางของแรงเนี่ย ของแรง F ตัวเนี้ยมันมีทิศตามเข็มนาฬิกา ก็เลยให้มันเป็นโมเมนต์ตามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเนี่ยเราสามารถเขียนสมการที่เฉพาะเจาะจงลงไปได้อีกนะครับ ก็คือ เราสามารถกำหนด แรง F ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ระยะ R ตัวนี้เป็น อาร์ หนึ่ง แล้วก็กำหนดแรงตัวนี้เป็น เอฟ สอง แล้วก็ระยะ R ตัวนี้เป็น อาร์ สอง ได้ นะครับ เมื่อเราแทน กำหนดตัวแปรลงไปแล้วนะครับ โมเมนต์ทวนเราก็เขียนได้เป็น เอฟ หนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ โมเมนต์ตามก็เป็น เอฟ สอง คูณ อาร์ สอง ได้ ก็จะเป็นสมการที่เฉพาะเจาะจงลงไปยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแค่เป็นแค่ภาพเบสิกเริ่มต้นที่จริงมันมี มันมีภาพของ อสมดุลการหมุน ในกรณีสมดุลการหมุนอีกเยอะ นะครับ ดังตัวอย่างรูปนี้เนาะตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า ตามรูปเนี่ยเป็นคานเบาอันหนึ่งนะถามว่า M ควรจะมีค่ากี่กิโลกรัมจึงจะทำให้คานอยู่ในภาวะสมดุล แน่นอนตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับสำคัญก็คือว่าเราต้องดูให้ออกว่า ตรงไหนควรจะเป็นจุดหมุน โอเคเนาะแรงที่ผ่านจุดหมุน นะครับแรงที่ผ่านจุดหมุนโมเมนต์จะเป็นศูนย์อันนี้เราดอกจันไว้เลยปึ๊บ แรง ที่ ผ่าน จุดหมุน โมเมนต์จะเป็นศูนย์ จะ เป็น ศูนย์สมมุติมีวัตถุอะไรก็ตามวางอยู่ตรงนี้ แนวแรงมันผ่านจุดหมุนน่ะ ระยะ R มันเท่ากับศูนย์น่ะ F คูณ R มันก็ได้โมเมนต์เป็นศูนย์ ถูกต้องไหมครับ แต่นี่มันบอกว่าวัตถุอยู่ในสมดุล แสดงว่า สาม ตัวเนี้ยแนวแรงมันไม่ได้ผ่านจุดหมุนเลย ถ้าเรากำหนดตัวนี้เป็นจุดหมุนนะ ถ้าเรากำหนดตัวนี้เป็นจุดหมุน อ่ะโอเค มาดูว่าตัวไหนมันเป็นโมเมนต์ทวน ตัวไหนมันเป็นโมเมนต์ตามนะครับ จากซิกมา m เท่ากับศูนย์ ไอแรง แปดสิบ นิวตันเนี่ย มันทำให้เกิดโมเมนต์ทวนแน่นอนนะครับ ดูหน้าปัดนาฬิกาเนาะ นาฬิกาหมุนไปทางนี้ ทางนี้ตาม ทางนี้ทวน แนวแรงไปทางนี้ปึ๊บ แสดงว่าอันนี้ทวนเข็มนาฬิกา เราก็เขียนไปเลย M ทวนเท่ากับ M ตาม M ทวนก็จะเป็น แปดสิบ คูณกี่เมตรฮะ จากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือระยะนี้จุดหมุนถึงแนวแรงนะครับ หนึ่ง เมตร โมเมนต์ทวนหมดหรือยัง หมดแล้ว ส่วนโมเมนต์ตามนะครับ โมเมนต์ตามก็คือไอ้มวล M ตัวเนี้ยปึ๊บ คูณระยะจากจุดหมุนไปถึงแนวแรงก็คือ สอง เมตร ก็จะเป็น M คูณ สอง ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด เหลืออีกก้อนหนึ่งนะ ไอ้โมเมนต์ตามเนี่ย แนวแรงมันตามเข็มเนี่ยนะฮะ F คูณ R F สิบ นิวตัน R ก็คือ สี่ เมตรโอเคเนาะดูระยะจากจุดหมุนเป็นหลักนะครับ งั้นตรงนี้ก็คูณกันได้ แปดสิบ ตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ็ม บวกกับ สี่สิบ ก็ย้ายไปหาร ตัวนี้ย้ายไปลบก่อนเนาะ ก็จะเหลือเป็น แปดสิบ ลบ สี่สิบ นะครับ เท่ากับ สอง เอ็ม ได้ออกมา สี่สิบ เท่ากับ สอง เอ็ม เพราะฉะนั้น M เดียวก็เท่ากับ สี่สิบ ส่วน สอง เท่ากับ ยี่สิบ อันนี้ไม่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในหน่วยกิโลกรัมนะ ไอ้ยี่สิบเนี่ย เราคิดในหน่วยนิวตันนะครับ ยี่สิบ นิวตันนะ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยเราคิดในหน่วยนิวตันหมดเลยนะเพราะฉะนั้น M เนี่ยก็คือเหมือนเหมือนกับว่าเราแทนในหน่วยนิวตันไปก่อน เราหาตัวแปรในหน่วยนิวตันมาก่อน แต่ที่เขาถามหา เขาถามหาในหน่วยกิโลกรัม ต้องเอาอะไรหารครับ เอาค่า G หาร เพราะว่า W มันเท่ากับ เอ็ม จี แต่ที่เราหาออกมาเนี่ย ไอ้สัญลักษณ์ M ที่เราแทนลงไปเนี่ยมันคือ W ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ยี่สิบ M ที่จริงอ่ะ M ที่แท้จริงอ่ะเราไม่รู้ ค่า G เป็น สิบ แล้วก็ย้าย G ไปหาร ก็จะได้ M ที่แท้จริงออกมาเท่ากับ สอง กิโลกรัม แต่เนี่ยที่เราหามันคือ W ที่เราแทนตัวแปรตรงนี้ไปมันคือ W นะครับ หรือเอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใครไม่อยากงงนะครับ M ตามตัวนี้ไอตัวเนี้ยเราแทนเป็น M คูณ G แล้วก็คูณด้วยระยะ x ก็ได้ฮะ ตัวนี้นะครูขยายความให้เป็น M G คูณสองแบบนี้ก็ได้ นะครับค่า G เราก็คูณสิบไปเลยอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคเนาะ หรือ ในอีกกรณีหนึ่งเราจะกำหนดตรงส่วนอื่นเป็นจุดหมุนก็ได้นะแต่ว่าเราก็ต้องดูโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามให้ดีถ้าเรากำหนดตัวนี้เป็นจุดหมุน อ่าไอแรงแปดสิบนิวตันที่ผ่านจุดหมุนเนี่ย มันก็จะไม่เกิดโมเมนต์ โอเคไหม ส่วนไอตัวที่เกิดโมเมนต์ก็คือตัวนี้ครับ เนี่ย เราก็ไปดูว่าไอ แรงตัวเนี้ย มันจะกระทำกี่นิวตัน แรงแน่นอนมันอยู่ในสมดุลแรงขึ้นมันก็ต้องเท่ากับแรงกดลงถูกไหม แรงกดลงกี่นิวตันแรงขึ้นกี่นิวตันอันนี้ก็จะยากไปอีก นะครับเพราะฉะนั้น เราเลือกตัวที่ง่ายไว้นะครับเลือกตัวที่ง่ายไว้อันนี้ที่เขากำหนดแรงมาแล้วเราก็เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ โอเคเนาะดูดีๆว่าควรจะกำหนดตรงไหนเป็นจุดหมุนนะครับ ไปดูข้อต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคานเหมือนกัน เขาบอกว่าจากรูปจงหาค่า x y ที่ทำให้คานอยู่ในภาวะสมดุล ต่อการหมุน อ่ะเราก็กำหนดจุดหมุนเลยแน่นอนว่าไอ้จุดสามเหลี่ยมตัวนี้แหละคือจุดที่เราควรจะเลือกเป็นจุดหมุน ถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้แนวแรงเลย เราไม่รู้แรงที่ผ่านตัวอื่นเรารู้หมดเลยนะครับ ถ้าอันไหนเราไม่รู้แรงที่ผ่านเราก็ ให้มันเป็นจุดหมุน โอเค อ่าเราก็มาดูว่าแรงไหนเกิดโมเมนต์ทวนแน่นอนตรงนี้เกิดทวน นะครับมันทวนเข็มตัวนี้เกิดตาม ตามเข็มนะครับ ก็จากสมการ ซิกมา m เท่ากับศูนย์นะฮะโมเมนต์ทวน เท่ากับโมเมนต์ตาม สี่สิบ คูณระยะ x เห็นไหมตัวนี้คือระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงสี่สิบนิวตันนะครับ สี่สิบคูณ x ตัวนี้ แล้วก็โมเมนต์ตามก็เป็นยี่สิบคูณ y เขาให้หาอัตราส่วนระหว่าง x ส่วน y ใช่ไหมเราก็ย้าย y มาหารนะครับแล้วก็ ย้ายตัวเลขไปก็จะเป็นยี่สิบส่วนสี่สิบ เท่ากับ x ส่วนด้วย y ตัดตัดออกมาก็เหลือเป็น หนึ่งส่วนสอง นะครับอันนี้ก็คืออัตราส่วนของระยะ x ต่อ y เนาะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ตอบข้อหนึ่งนะสำหรับข้อสิบนะครับทีนี้ไปดูข้อต่อไป ข้อที่สิบเอ็ดเขาบอกว่าคานอันหนึ่งยาวหกเมตรหนักแปดนิวตัน มีจุดหมุนอยู่ห่างจากปลายข้างหนึ่ง หนึ่งเมตรอันนี้คือตรงจุดหมุนของเขานะครับที่กำหนดเป็นจุดหมุน ตามรูปต้องใช้แรง F เท่าไหร่จึงจะทำให้คานนี้อยู่ในสภาพสมดุล เขาบอกว่าคานนี้หนักแปดนิวตันแน่นอนว่า น้ำหนักของคานเนี่ยอันนี้จำไว้เลยนะครับน้ำหนักของคานจะตกกึ่งกลางคานเสมอ ถ้า W เท่ากับแปดนิวตันกึ่งกลางคานคานยาวหกเมตรกึ่งกลางมันต้องห่างทางนี้สามเมตร ห่างจุดหมุนกี่เมตรครับ ห่างจุดหมุนสองเมตร เพราะตรงนี้เอาไปแล้วหนึ่งไง อ่ากึ่งกลางคานอ่ะผมวาดผิดไปนิดนึง มันต้องขยับมาตรงนี้นิดนึงกึ่งกลางมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ W เท่ากับแปด ประมาณนี้นะครับตรงนี้สามตรงนี้ก็เอาไปแล้วสองตรงนี้เอาไปแล้วหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ แนวแรงที่ผ่านคือตรงนี้เราก็มาดูว่าแรงไหนมันทำให้เกิดโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตาม นะครับจากซิกมา m เท่ากับศูนย์ m ทวน เท่ากับ m ตาม m ทวนก็คือ w เนี่ยเท่ากับแปดนิวตันเนี่ยนะครับเป็น m ทวน แปดคูณระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือแปดคูณสอง แล้วก็ m ตามก็คือไอแรง F ตัวนี้ครับคูณ หนึ่ง ระยะจากจุดหมุนจนถึงแนวแรงนะครับห่างจากจุดหมุนหนึ่งเมตร เราคูณออกมาก็จะได้แรง F เท่ากับสิบหก นิวตัน ส่วนปลายคานนะครับปลายคานอันเนี้ย ในทางในทางกลศาสตร์แล้วในทางสมดุลแล้วนะครับเราจะไม่คิดน้ำหนักที่ปลายคานนะครับเพราะว่าเราให้น้ำหนักของคานเนี่ยเป็นคานสม่ำเสมอแล้วน้ำหนักของคานมันจะตกที่กึ่งกลางคาน ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดศูนย์กลางมวลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ คิดระยะกึ่งกลางเนี่ยจากจุดหมุน ก็เท่ากับสองเมตรคูณออกมาก็ได้แรงที่ต้องใช้ก็คือสิบหกนิวตันนะครับ โอเคเนาะ ไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สิบสองเขาบอกว่าจากรูปเป็นไม้คาน มีจุดหมุนอยู่ที่ระยะห่างจากปลายขวา สองเมตร แล้วก็มีชายคนหนึ่งมวล หกสิบกิโลกรัมยืนอยู่บนคานจงหาว่าคานนี้ควรมีมวลกี่กิโลกรัมจึงอยู่ในภาวะสมดุล ก็คือเขาให้หามวลของคานนั่นเอง แน่นอนว่ามวลหรือน้ำหนักของคานเนี่ยมันจะตกที่กึ่งกลางคานนะครับ คานยาว สิบ เมตร แสดงว่ากึ่งกลางคานมันจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือห่างจากตรงปลายฝั่งนี้ ห้า เมตร นะครับ ห่างจากตรงปลายฝั่งนี้ ห้า เมตร แต่ตรงนี้เอาไปแล้ว สอง ตรงนี้ก็ต้องเหลือ สาม เมตรนะครับ สาม เมตรจากจุดหมุน อันนี้ครูให้เป็น เอ็ม จี แล้วกันนะครับ เอ็ม หนึ่ง จี เนาะ อันนี้ให้เป็น เอ็ม สอง จี แล้วกันเนาะ แทนค่าตัวแปรเข้าไปนะครับ จุดหมุนเราคือตรงนี้ แล้วก็ตั้งสมการเลย ซิกมา m เท่ากับ ศูนย์ นะฮะ m ทวนเท่ากับ m ตาม โมเมนต์ทวนของเราคือ เอ็ม หนึ่ง จี นะครับ เอ็ม หนึ่ง จี คูณกับระยะจากจุดหมุนเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สาม เอ็ม หนึ่ง จี คูณ สาม แล้วก็ไอโมเมนต์ตามอ่ะ ก็คือ เอ็ม สอง จี นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่เอ่ย คูณด้วย สอง โอเคไหมเนี่ยอันนี้คือ อ่า โมเมนต์ โมเมนต์ตามก็คือ เอ็ม สอง จี คูณด้วยระยะจากจุดหมุนไปแนวแรงก็คือ สอง นะครับ ตัวไหนที่ตัดได้ ตัวที่ตัดได้ก็คือ G ครับ ค่า G ตัดกันได้ ก็จะเหลือเป็น เอ็ม หนึ่ง คูณ สาม แล้วก็ เอ็ม สอง คูณ สอง เราก็แทนค่า เอ็ม สอง เข้าไป เพราะว่าเรารู้ เอ็ม สอง เนาะ เรารู้มวลของชายคนนี้นะครับ หกสิบ กิโลกรัม เอ็ม หนึ่ง อ่ะ สาม เราก็ย้ายมา ย้ายมาหารนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ อ่า หกสิบ คูณ สอง ส่วนด้วย สาม ตัดตัดก็เป็น ยี่สิบ คูณ สอง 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 เป็น สี่ นะครับ ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง ออกมาเท่ากับ สี่สิบ กิโลกรัม หน่วยเป็นกิโลกรัม เพราะว่าค่า G เราตัดไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นมวลของคานก็ควรมีมวล สี่สิบ กิโลกรัม นะ คำตอบก็คือข้อ สี่ นะครับ นี้ไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สิบสาม นะ ข้อที่ สิบสาม เขาว่าจากรูป ให้หา T และ W ว่าเป็นแรงที่มีขนาดเท่าใดตามลำดับ T ก็คือตัวนี้เนาะ แล้วก็ W ก็คือตัวนี้ ก่อนอื่นเลยเรามากำหนดจุดหมุนนะครับ เรามีตัวแปรสองตัวที่เราต้องหาเนาะ เราก็ กำหนดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นจุดหมุนเพื่อที่จะได้ว่าเราจะได้หาแค่ตัวแปรเดียวก่อนนะครับ ถ้าเรากำหนดตัวนั้นเนี่ยเป็นจุดหมุน ไอแรงที่ผ่านก็จะไม่มีผลอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องหาโมเมนต์ ผมจะกำหนดตัว W ตัวแรกเป็นจุดหมุนก่อนนะครับ ถ้าให้ W เป็นจุดหมุนนะครับจากซิกมา M เท่ากับศูนย์นะโมเมนต์ทวน เท่ากับโมเมนต์ตาม โมเมนต์ทวนก็จะมีสี่นิวตันแรงสี่นิวตันทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ไอตัว T เนี่ยนะทวนเข็มนาฬิกาเพราะว่าอะไรครับ ถ้าอันนี้ทวนมันจะไปทางนี้ถูกไหมอันนี้ทวนก็จะไปทางนี้นะครับส่วนห้านิวตันแล้วก็ห้านิวตันตัวนี้จะเป็นโมเมนต์โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะครับอ่ะเราก็จับคูณไปเลยนะครับก็จะเป็นสี่คูณสองระยะจากจุดหมุนไปถึงแนวแรงนะครับบวกกับอันนี้เอาทวนเนาะเอาทวนก่อนเนาะบวกกับ T คูณเท่าไหร่ครับจากระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือคูณหนึ่งนะครับอ่าทีนี้มาดูตามตามตามทวนเขียนไว้เผื่อทุกคนเผื่อหลายคนงงเนาะตามห้านิวตันนะห้านิวตันระยะกี่เมตรครับระยะหนึ่งเมตรแล้วก็อันนี้ก็ตามเหมือนกันห้านิวตันระยะกี่เมตรนะระยะสองเมตรนะครับก็คำนวณออกมานะครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้าคูณสองเป็นสิบก็จะได้เป็นสิบห้าทีนี้ก็แปดบวกกับ t เพราะฉะนั้นก็จะได้ t ออกมาเท่ากับสิบห้าไอ้สิบห้าลบแปดนะครับเท่ากับเจ็ดนิวตันอ่ะเราได้ t ออกมาแล้วนะครับที่จริงก็มีอยู่ข้อเดียวอ่ะเราไปหาอีกข้อหนึ่งก็แล้วกันเราไปหาอีกส่วนหนึ่งก็แล้วกันเนาะจะได้ชัวร์ๆนะครับพอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนจุดหมุนครับทีนี้เปลี่ยนจุดหมุนโดยเราจะใช้ t เป็นจุดหมุนแล้วกันเนาะทีนี้ใช้ t เป็นจุดหมุนนะครับขั้นสองใช้ t เป็นจุดหมุนที่จริงเราใช้ตัวไหนเป็นจุดหมุนก็ได้เพราะว่าเรารู้สี่ตัวแล้วนะครับถ้าเราใช้ t เป็นจุดหมุนอ่ะตัวนี้ก็จะไม่ต้องคิดแรงที่ผ่านเราก็มาพิจารณาว่าตัวไหนเป็นโมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตามนะครับ M ทวนกับ M ตามอันนี้จุดหมุนอันไหนทวนเอ่ยอันนี้ทวนนะครับ W เป็นทวนอะไรอีกเป็นทวนอันนี้เป็นทวนนะครับนี่ก็เป็นตามตามเข็มอันนี้ก็เป็นตามเข็ม M ทวนนะครับก็จะเป็น สี่ คูณ สาม นะครับก็คือแรงตัวนี้เนาะสี่นิวตันระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็เป็นสามเมตรนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็บวกกับ W นะคูณระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือหนึ่งเมตร M ตามโมเมนต์ตามก็จะมีห้านิวตันนะคูณระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็เป็นห้าคูณสองบวกกับห้าคูณหนึ่งนะจากจุดหมุนถึงแนวแรง อันนี้รวมกันก็จะเป็น สิบห้า นี้รวมกันก็จะเป็น สิบสองบวกกับ W แก้สมการหา W ก็ย้ายสิบสองไปก็จะได้ W เท่ากับสิบห้าลบ สิบสองได้ออกมาสามนิวตันเพราะฉะนั้นแรง T ก็เท่ากับเจ็ดนิวตัน W เท่ากับสามนิวตันคำตอบก็คือข้อ สามนะครับ โอเคเนาะ ไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับเขาบอกว่าตามรูปเนี่ย นาย A และนาย B อันนี้คือ A กับ B เนาะแบกกระดานสม่ำเสมอนะครับยาวสิบเมตรมีมวล ยี่สิบกิโลกรัมอันนี้คือน้ำหนักของของกระดานของคานเนาะ ในแนวระดับนะเด็กคนหนึ่งยืนอยู่บนกระดานที่จุด C มีมวลห้ากิโลกรัม นะครับ นาย A และนาย B จะต้องออกแรงคนละกี่นิวตันตอบตามลำดับ โดยที่เรามองตัวนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ ดับเบิลยู สอง เนี่ยเป็นน้ำหนักของคานน้ำหนักของคานเนี่ยเขาให้มา เขาให้มา ยี่สิบกิโลกรัมถ้าคิดในหน่วยนิวตันมันก็คือเท่าไหร่ครับ มันก็คือสองร้อยนิวตันถูกไหม เราเปลี่ยนครูเปลี่ยนเป็นนิวตันเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้ มวลของเด็กชายคนนี้ห้ากิโลกรัมครูก็เปลี่ยนเป็นนิวตันก็จะเป็น ห้าสิบนิวตัน นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ห้าสิบนิวตันแล้วก็ ดับเบิลยู สอง ก็คือสองร้อยนิวตัน หลังจากนั้นครับ ไอ อาร์ เอ อาร์ บี เนี่ย มันเป็นจุดที่มีแรงผ่านเราก็เลือกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ครับ จะเลือกจุด A หรือจุด B ก็ได้เป็นจุดหมุนเนาะ ในที่นี้ผมจะเลือกจุด A แล้วกันเนาะเป็นจุดหมุน นะครับถ้าเลือกจุด A เป็นจุดหมุน แสดงว่า ตัว อาร์ บี เนี่ยคือแรงที่ทำให้เกิดโมเมนต์ โมเมนต์ทวนนะครับ ทวน ก็คือมันทวนเข็มนาฬิกาส่วน ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง เนี่ยคือแรงที่ทำให้เกิดโมเมนต์ตาม แรงที่ทำให้เกิดโมเมนต์ตาม ทีนี้ผมก็แก้สมการนะครับตั้งสมการโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเนาะ M ทวน เท่ากับ M ตาม M ทวนนะครับก็จะเป็น อาร์ บี คูณด้วยระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือ สิบ เมตรนะครับ อาร์ บี คูณ สิบ อ่ะแล้วก็ M ตามโมเมนต์ตามก็จะเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง คูณ สาม บวกกับ ดับเบิลยู สอง คูณ ห้า นะครับ ก็คือจากจุดหมุนถึงกึ่งกลางของคานระยะมันเป็น ห้า เมตรนะครับ คูณ ห้า หลังจากนั้นก็แทน ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ลงไปนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ คูณ สาม บวกด้วย สองร้อย นะคูณด้วย ห้า อันนี้ก็จะเป็น สิบ อาร์ บี นะครับ ตรงนี้ก็รวมกันออกมานะครับ รวมกันออกมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งพัน นะ สิบ อาร์ บี ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เท่ากับ สิบ อาร์ บี เพราะฉะนั้น อาร์ บี เดียวนะครับ ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า นิวตัน เราได้ อาร์ บี มาละ หนึ่งร้อยสิบห้า นิวตัน หลังจากนั้นเราก็มาหา อาร์ เอ ครับ ที่จริงเราจะใช้ซิกมา M เท่ากับ ศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคที่ง่ายกว่านั้นก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นมันมี หนึ่งร้อยสิบห้า นิวตันแล้วนะครับ แรงลงมันมี สองร้อยห้าสิบ อันนี้แรงลงนะ สองร้อยห้าสิบ แล้วแรงขึ้นมันต้องรวมอีกเท่าไหร่ มันได้ มันถึงจะได้ สองร้อยห้าสิบ ก็คือรวมอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถูกไหมครับ มันถึงจะได้ สองร้อยห้าสิบ เท่ากัน เพราะฉะนั้น ไอ อาร์ เอ เนี่ยเราเดาไว้เลยว่ามันเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์อ่ะเรามาลองใช้ ซิกมา M เท่ากับ ศูนย์ ดู ถ้าใช้ซิกมา M เท่ากับ ศูนย์ M ทวน เท่ากับ M ตาม ทีนี้เรารู้ อาร์ บี แล้วเรารู้ อาร์ บี แล้วเราก็กำหนด อาร์ บี เป็นจุดหมุนแทนทีนี้เพื่อที่เพื่อที่จะไปหา อาร์ เอ นะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ เอ จะกลายเป็นโมเมนต์ตามทีนี้ อาร์ เอ จะกลายเป็นโมเมนต์ตาม ส่วนตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยจะกลายเป็นโมเมนต์อะไรครับ สองตัวนี้จะกลายเป็นโมเมนต์ทวนนะทีเนี้ยจะกลายเป็นโมเมนต์ทวน ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง จะกลายเป็นโมเมนต์ทวนนะครับ ทีนี้ก็แทนค่าลงไป ดับเบิลยู หนึ่ง คูณระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรง ถ้าครึ่งหนึ่งคือ ห้า ตรงนี้ไปแล้ว สาม ตรงนี้ก็ต้องเหลือ สอง นะ สอง บวกกับ ห้า เป็น เจ็ด นะครับ ระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็จะเป็น เจ็ด เมตร นี่เนาะ ดับเบิลยู สอง อ่า ดับเบิลยู สอง ระยะ R ก็ ห้า เมตรเหมือนเดิม ก็จะเป็น ดับเบิลยู สอง คูณ ห้า ส่วนโมเมนต์ตาม โมเมนต์ตามก็จะเป็น อาร์ เอ นะครับ อาร์ เอ คูณกับระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือ สิบ เมตร นี้ก็คำนวณออกมานะครับ ก็จะเป็น แทนค่า ดับเบิลยู หนึ่ง ลงไปเนาะ เป็น สองร้อย บวก ไอ้ ดับเบิลยู หนึ่ง เป็น ห้าสิบ ครับตัวที เป็น ห้าสิบ คูณ เจ็ด บวกกับ สองร้อย คูณ ห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สิบ อาร์ เอ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เป็น สามร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งพัน เท่ากับ สิบ อาร์ เอ ก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เท่ากับ สิบ อาร์ เอ เพราะฉะนั้น อาร์ เอ เดียวจึงเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันนะฮะ เห็นไหมก็ได้คำตอบเหมือนกันใช้เทคนิคนี้ก็ได้เหมือนกันใช้ เปลี่ยนจุดหมุนหาโมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับคำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนะฮะ โอเคเนาะก็จบลงไปนะครับสำหรับสมดุลของการหมุนเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับหากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ